สวัสดีค่ะทุกคนมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังนะคะ วิธีการสังเกตเป็ดนะคะ ซื้อเป็ดยังไงนะคะ วันนี้ก็ ที่ออเรนจ์มาแชร์ความรู้ในวันนี้ เพราะว่าวันนี้ออเรนจ์ซื้อเป็ดมา 20 ตัวนะคะ แล้วก็พ่อค้าใจดีมากเลยนะคะ พ่อค้าอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นี่แหละอยู่ แถวนี้แหละสลักไดนะคะ ไม่รู้ว่าพูดชื่อได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเจ้าของ ร้านเป็ดวันนี้ถ้าเกิดว่าผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะคะแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ก็ เป็ดนะเราไม่เคยมีความรู้เลยนะคะเวลาเราไปซื้อเป็ดเนี่ย ก็คือบอกเขาว่าซื้อเป็ดสาวเนาะเป็ดสาว เป็ดสาวเราก็ไม่รู้ว่าอายุกี่เดือนแล้วก็ลักษณะเป็ดเป็นยังไงนะมีแต่ไปบอก ร้านเป็ดนะคะร้านเจ้าของเป็ดบอกว่าซื้อเป็ดไข่ เป็ดไข่แล้วก็เป็ดสาว เขาก็บอกว่าประมาณอายุ6 เดือนเนี่ย ซื้อไปเนี่ย ไข่เลยนะคะแล้วก็ลักษณะเป็ดเราก็ดูไม่ออกหรอกเพราะว่าเขาก็ จับใส่ จับมาให้เลยนะคะแล้วทีเนี้ยพ่อค้าเขาก็ใจดีใจดีแต่ว่าวันนี้คนละร้านนะคะ คนละร้านคนละเจ้านะคะเขาบอกว่าเขามาจับเป็ดดูเพราะว่าเราจะโละ เป็ดเก่าแล้วก็ซื้อเป็ดใหม่ โละเป็ดเก่าเพราะว่าเป็ด ล็อตนั้นอะซื้อมาแค่1 ปีเองอะทุกคนแล้วเป็ดมันไข่น้อยแล้วมันจะเปลืองหัวอาหารเพราะว่าเราให้กินหัวอาหารแล้วก็มีแหนแดงด้วยนะคะ นั่นเนี้ยพ่อค้าก็ใจดีใจดีนะคะขออนุญาตแชร์ด้วยถ้าเกิดว่าพ่อค้าร้านนี้มาเห็นคลิปนี้ก็ ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะแล้วก็พ่อค้าก็จับนี่ อันนี้เป็นเป็ดเก่านะไม่ใช่เป็ดใหม่เป็ดใหม่จะอยู่อีกเล้าหนึ่งวิธีสังเกตเป็ดว่าเป็ดเนี่ยแก่หรือว่าเป็ดแบบว่า เป็ดสาวนะคะให้สังเกตดูนะคะ ให้สังเกตที่เท้าเป็ดนะคะ อันนี้เป็ดที่แก่นะคะเป็ดที่แก่เวลาเราซื้อเราจะไม่โดนแบบว่าพ่อค้าเขาแบบว่า เหมือนเราไม่มีความรู้เนาะเราก็ดูไม่ออกจริงออเรนจ์ดูไม่ออกจริง นะคะตีนเขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่ ถ้าเป็ดอายุเยอะตีนเขาจะแบบ หนาๆดำๆด้านๆนะทุกคนหนาๆดำๆด้านๆนี่เด้อ หนาๆดำๆด้านๆแล้วตรงนี้จะใหญ่ ตรงนี้จะใหญ่สีเข้มเหมือนแบบว่า เขาผ่านการใช้งานอะแต่ถ้าเป็ดสาวตัวใหม่ๆเลยนะตรงนี้เขาจะขาว มันจะไม่ดำด้านอย่างเงี้ยมันจะไม่ดำด้านแล้วก็ขาเขาจะเล็กนะคะขาเขาจะเล็กเหมือนว่า หนังเขาไม่ด้านไม่หนาไม่ดำอ่ะแต่เนี้ยเท้าเขาแบบดำแบบมีรอยย่นอ่ะเหมือนสังเกตเหมือนเป็ดกับคนก็เหมือนกันเนาะถ้าคนยังแบบว่าอายุยังน้อยอ่ะ ผิวเราก็จะแบบเต่งตึง เต่งตึงนะคะ ผิวเนียนเรียบอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่เปรียบเทียบแล้วกันเนาะ พอคนอายุเยอะผิวก็จะแบบหยาบกระด้างเหี่ยวย่นเนาะก็เหมือนกันนะคะเป็ดเหมือนกันสังเกตที่ตีนนี้นะคะ จะใหญ่ดำด้านนะคะ ทุกคน นะคะ แล้วท่านี้ก็ถ้าเป็ดสาวก็จะแบบผิวเขาก็จะสวยหน่อยตรงเนี้ยสวย แล้วก็ไม่ดำไม่ด้านนะคะ แล้วทีเนี้ยเป็ดเนี่ยออเรนจ์จะโละนะคะ แล้วก็พ่อค้าก็ใจดีนะคะเขามาจับจับจับแล้วก็ เป็ดยังแบบว่ายังมีไข่ยังไข่ได้เขาก็แยกนะคะ มันจะมีตัวที่มันแก่ที่มันจะแบบจับไปไม่มีไข่เขาก็แยกให้ไปอีกชุดหนึ่ง อันนี้ยังมีไข่อยู่แสดงว่าเขายังแบบว่าพอออกไข่ให้เราได้จำหน่ายได้นะคะ ก็เลยแยกมา ก็ได้ประมาณตัวที่แก่จัดนะคะ ก็ เอาไว้ในซุ้มนะคะ ไว้ขายให้พ่อค้านะคะ แต่ตัวนี้ก็น่าจะพอแบบว่าออกไข่ เดี๋ยวจะแยกเล้าดูสักพักนะคะ ถ้าเกิดว่าเขายังขายดีเราก็จะเลี้ยงต่อ แต่ถ้าเขาขายไม่ดีเราก็จะขายนะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ นี่ เป็ดแก่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาทำคลิปวิดีโอเป็ดสาวให้ดูนะคะ อยู่อีกเล้าหนึ่งเพิ่งซื้อมาวันนี้วันแรกเลย <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ อาจจะยาวนิดนึงนะคะ บ๊ายบาย